โหถ้ามันจะทำมันน่าเล่นขนาดนี้ก็เข้าเกมเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BSK เช่นเคยนะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Tower defen X กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็มีอัปเดตคริสต์มาส part สองเข้ามาแล้วนะครับผม อย่างที่เห็นในช่วงแรกของคลิปไปนะครับว่ามันอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ ก็เลยจะมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันหน่อยนะวันนี้ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ไม่พูดมากเลยดีกว่า เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะ ไปด้วยเฮลิคอปเตอร์อีกเช่นเคยนะครับ นี่โหต้องรอ ยี่สิบวิอีกแล้ว ทำไมเขาถึงไม่เลิกไม่ทำแบบเป็นปุ่มสตาร์ทขึ้นมานะครับผม ให้รอทำไมก็ไม่รู้นะ แต่ก็อาจจะเป็นข้อดีของมันด้วยก็ได้นะ สอง หนึ่ง โอเคครับ ไปเริ่มเล่นกันดีกว่านะ บินไปเลย โอเคผมกลับมากันอีกรอบนะครับ เมื่อกี้ไอ้ฝั่งนี้คือของ chapter แรกนะครับผม ฝั่งนี้คือ chapter สองนะ โคตรมึนนะครับ เดี๋ยวไปอ่าอีกลำหนึ่งนะ เพราะอีกลำนี้มีคนอยู่แล้วนะ โอเค มึนมากเลยนะครับ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเราอีกอ่าอีกลำหนึ่งมันเป็น chapter หนึ่งนะครับ นึกว่ามันเอาออกไปแล้วนะ นึกว่ามีแค่ chapter สองอย่างเดียวนะครับเอาไม่ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่น chapter สองกันดีกว่านะ เหลือเวลาอีกแปดวินาที สาม สอง หนึ่ง let's go เลยครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ เป็นเขาให้เลือกโหมดนะว่า normal หรือว่า nightmare นะ แต่ตอนนี้นะครับที่ผมตกใจก็คือทำไมทางมันแบบอภิมหาขนาดนี้นะ ทุกคนดูดิ มันแบบโอ้โหมากเลยนะครับ แบบมาเป็นสิบสิบตัวเลยมั้งนี่ ผมเคยเล่นไอ้ช่วงฮาโลวีนอยู่นะ ก็มาแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างยากเลยนะครับ เพราะมันมาเยอะเกินนะ แต่ก็น่าจะพอไหวอยู่นะ เอาไม่เอา nightmare แน่นอนครับ ไม่น่าไหวนะถ้า nightmare เข็ดมากแล้วนะครับผมอู้ได้โทเค็นเยอะอยู่นะ เอาแบบระดับ normal ก็แล้วกันนะครับ โอ้เขาให้เลือกอีกแล้วนะครับว่าจะเอาเซตไหนไปสู้นะครับผม ผมมี วี ไอ พี ก็เอาเซต วี ไอ พี ไปเลยนะครับ พอดีรวยมากนะ <laughs> รวยกับเขือนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราดู cutscene กันก่อนนะครับ
Long thought to be extinct, I revived General Selgar. Something that advisor didn't want me to do. I was naive. I could have saved him, you know? <sighs> But it doesn't matter anymore. The G D A is weak. I was weak! But I am not weak. I will have my vengeance, starting with you!
ดูเหมือนจะโกรธมากเลยนะ ไม่รู้โกรธอะไรนะครับ อย่าหาให้ผมแปลนะ เพราะว่าผมก็ไม่เก่งอังกฤษอะไรขนาดนั้นนะครับ พออ่านเข้าใจพอรู้เรื่องนะ แต่ก็ไม่ได้แบบเก่งถึงขั้นแบบมาแปลได้นะครับผม โอเค ตอนนี้เรามีเงินอยู่ สี่พันหกร้อยยี่สิบห้า นะครับ โอ้ มีตัวนี้น่าจะดีเลยนะ มีด่านนี้นะ แต่ว่าตอนนี้เงินไม่พอนะครับ ขาดร้อยกว่านะ เอาเป็นวางโกลเด้นไปแบบเป็นจุดๆแล้วกันนะครับ ให้มันยิงได้แบบหลายที่นะ ก็ ก็มุมนี้แล้วกัน โอเค โห ตัวนี้วางไกลไปหน่อย ไม่เป็นไร คิดว่าอัพสักสองตัวให้เป็นขั้นนี้ก็แล้วกันนะครับ โห มาเยอะมากเลยอ่ะ โห ดูนี่นะครับผม ทำมาโคตรดีเลยนะ ซอมบี้อยู่น่ากลัวอยู่นะ อืม ใส่ชุดกันหนาวมาเลยนะ โอเค บอกเลยว่ามี golden นี่ครับ สบายๆนะ ไม่รู้จะสบายจริงไหมนะครับ เลือดสามสิบสองเลยเหรอ ไหวไหมนี่ มาเยอะมากเลยนะครับ ตัววิ่งมา อืม รอบนี้ผมไม่ห้าวเอา Nightmare แล้วนะครับผม รู้สึกว่าแบบชีวิตผมจะพังนะ ถ้าเอา Nightmare นะ อัพตัวนี้สักหน่อยนะ แต่คิดว่าน่าจะเก็บเงินไว้ซื้อเจ้า เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม Turret นะครับผม เพราะว่าถ้ามีเจ้านี้ก็น่าจะดีขึ้นนะ ทุกอย่างน่าจะง่ายขึ้นมากนะครับ ถ้ามีนะ โอ้โห ทุกคนดูทางครับ มาโคตรเยอะเลย นี่ โอ้โห เดินมาเป็นฝูงเลยนะครับผม เพิ่งเคยเห็นเกมนี้ทำเป็นครั้งแรกเลยนะ ไอแบบทางมันเป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นทางแบบทางวนทางวนเป็นทางตรงอะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วก็วางตัวรอบๆให้ยิงนะ แต่อันนี้คือระวางดักเลยนะครับผม มันมาแบบนี้เลยนะ ถือว่าเป็นเกมที่แปลกใหม่ดีนะครับ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ไหวไหมนี่ ขออัพไปก่อนนะครับ โอ้โห เดี๋ยวขอวางตัวฮิวไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผม เผื่อว่าโดนโจมตีนะ อัพสักสองขั้น โอเค ซอมบี้ก็โจมตีพวกมอนของผมอยู่นะ แต่ว่าก็มีตัวฮิวนะครับ คอยช่วยอยู่ก็ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวเราวาง เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม Turret นะครับ ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะ โอเค นี่ครับผม เฮ้ย นี่ตัวอะไรนี่ ถือลูกซองด้วยนะครับผม อุ้ย มันยิงด้วยนะ อ๋อ ดีนะครับผม มีตัวฮิวอยู่นะ ถ้าไม่มีตัวฮิวน่าจะ สองตัวนี้ก็น่าจะตายไปแล้วนะครับ โอ้ มาเยอะจังอะตัววิ่ง โคตรๆเลยนะครับ แต่ดีนะผมวาง เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม Turret แล้วนะครับ เออ มันชื่อ เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม นี่นะ บางทีก็เรียก เอ็ก เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม ก็ขออภัยด้วยนะครับผม มึนๆนะ มีตัวนี้ก็สบายขึ้นมาเยอะนะครับ ตีตัวบินได้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าด่านนี้มีตัวบินหรือเปล่านะครับ น่าจะมีแหละ โห มาโคตรเยอะเลยนะครับ ตุ้ยตัวถือลูกซองมาด้วยนะ อัพตัวฮิวเพิ่มสักขั้นแล้วกันนะครับ เผื่อไว้นะ โอเค ขาตั้งนิดหน่อย วางเลย เดี๋ยวเราอัพเลยนะครับ ปั๊บ ขั้นด้านล่างด้วยนะครับ เพื่อจะได้ยิงเยอะๆนะ โอ้ ตัวนี้เลือดพันสี่เลยนะครับ เดินไปแล้ว น่าจะไวอยู่นะ ยิงมาเลย โอเค ไหวชิวนะครับ wave ที่สาม ต่อไปก็ wave ที่สี่นะครับ เข้ามาเลย ซอมบี้อ้วน โอ้โห เยอะเกิน ยิง ยิงไหวไหมเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว ขออัพ เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม ก่อนนะครับ แล้วก็วาง Commander ไว้ตรงนี้แล้วกัน โอ้ไหวไหมเนี่ย มันมาเยอะเกิน ไหวเปล่า วางตัวฮิวเพิ่มไปสักตัวนะครับ มุมนี้ วางได้ไหม ขาดเงิน โอ้ ขาดเงิน สามสิบแปด นะครับ พวกนี้มันไม่ให้เงินเลยเหรอ เออ นี่มัน no cash หมดเลยนะครับ เอ้ย ไหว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 ปะเนี่ย ไหวปะเนี่ย โอ้ย เกือบไปนะครับ เอ้า golden ผมตายหมดแล้ว โดน โดนกัดกินหมดแล้วนะครับ โอ้โห บางอาจมากินตัวของผมได้นะ มาแล้ว มาแล้ว มาโคตรเยอะ เดี๋ยวขอวาง golden เพิ่มแล้วกันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ตายหมดเลยนะ มุมนี้ มุมนี้ โอเค ก็คิดว่าน่าจะพอไหวนะครับ เดี๋ยววาง เอ็ก เอ็ม ดับเบิลยู เอ้ย เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม ไว้ด้านหลังก่อนนะครับ ชอบพูด เอ็ก เอ็ม ดับเบิลยู ตลอดเลยนะ เอาเป็นว่าถ้าผมพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ อุ้ย มันปาน้ำมันปาระเบิดใส่ คิดว่าอัพพวกนี้ไปสักหน่อยก็ได้นะครับ มันก็ช่วยกันได้ดีค่อนข้างดีเลยนะ โกลเด้นนะ โอเค อุ๊ย อะไรนะเมื่อกี้ รู้สึกมันเดินเกือบมาโดนตัวของผมแล้วนะ ตอนนี้ก็น่าจะชิวๆนะครับ อัพ commander เพิ่มไปหน่อย โอ้ย ตัวนี้ หมายแล้ว โอเค มาเริ่ม wave ที่หกแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวรอเก็บเงินได้สัก สามหมื่นสามพัน นะครับ มาอัพ เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม ให้ได้ขั้น อ่า ขั้นที่สามนะครับ มันจะยิงรัวนะ น่าจะสบายมากขึ้นนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ก็มันก็หลุดออกมาบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไหวอยู่นะ โอ้โห นี่ ไอตัวนี้ก็ยืนยิงอย่างสบายเลยนะ เราอัพขั้น สามหมื่นสามพัน ขาดตังค์นิดเดียว พันกว่าบาท โอ้ตัวใหญ่มานะครับ รีบอัพเร็ว นี่เรียบร้อย น่าจะพอไหวขึ้นนะครับ แล้วก็มาอัพพวก golden นิดหน่อยแล้วกัน น่าจะพอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอวางตัวนี้เพิ่มก่อน วางไว้เยอะๆเลยแล้วกันนะครับ เอาไว้กันด้วย มาดิ วันนี้ก็คิดว่าน่าจะพอได้อยู่นะครับ มีตัวหลุดไหม ไม่มีโอเค อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ตัวโคตรใหญ่นะครับ อุ้ยแต่ได้เงินเยอะอยู่นะ โหเลื่อนหมื่นสองเลยนะครับผม เอาเรื่องจัดนะ ตัวนี้ไหวไหมโอเค น่าจะไหวอยู่นะครับ เพราะว่าเลือดมันก็ลดเยอะอยู่นะ แล้วก็จะอัพได้อีกขั้นหนึ่งด้วยนะสำหรับ เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม อัพเลย นี่ครับผม นี่เลือดไหลเป็นน้ำเลย อุ้ย เริ่ม อุ้ย เริ่มตัวบินมาแล้วนะครับผม นี่โห บินมาแบบโคตรเท่เลยนะ <laughs> อ่า เรามาหาตัวอัพกันดีกว่า คิดว่าอัพตัวไหนดี อัพ commander ให้ได้ buff อันนี้แล้วกัน โอเค มันนี่ไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็อัพขั้นนี้แล้วกันนะครับ ให้มันได้ยิงแรงๆหน่อยนะ โอเค ประมาณนี้นี่ก็น่าจะโอเคนะครับ ปั๊บ ปั๊บ โอเค อุ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้มันเหมือนมีลูกอะไรสักสักอย่างนะครับ ตัวนี้เสกมาเหรอ น่าจะนะ ตัวนี้ยิงยับเลยนะผม ยิงยับยับเลย โอเค เป็นชาวชาวนาที่อยู่โคตรสยองขวัญเลยนะ เลือดตั้งหมื่นกว่านะ อย่างนี้มันต้องโดนพวกผมจัดการละ อัพ เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม ไป ก็น่าจะไหวชิวนะครับ โอ้มาเป็นกองทัพเลย เดี๋ยวขอรออัพเจ้า อ่า Golden Ranger สักตัวนะครับ ให้ได้ขั้น สี่หมื่น นะ เลยอัพขั้น หมื่นสามพัน ไปก่อนแล้วกัน ถ้าได้ขั้น สี่หมื่น สักตัวก็น่าจะโอเคนะครับ เพราะว่ายิงแรงยิงรัวมากเลยนะ เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม ก็ดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ขอ Golden ก่อนแล้วกันนะ นี่ เดี๋ยวทำให้เรายิงรัวมากขึ้นนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวขอวางเจ้า เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม เพิ่มนะครับ ครับ แล้วก็มุมนี้ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะไหวชิวนะครับ อัพ เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม ไปเลย โอเค เดี๋ยวเราอัพ เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม ขั้น หกหมื่น ก็แล้วกันนะครับ สักตัวหนึ่งนะ จะได้ยิงแรงขึ้นนะครับ แล้วก็กันได้ง่ายมากขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวอัพขั้น หกหมื่นสองพัน นะครับผม จะได้ยิงแรงยิงรัวมากขึ้น เอาเงินมาอัพเจ้าพวกนี้สักหน่อยนะ ขั้น สี่หมื่นห้าพัน สัก สองสาม ตัวก็น่าจะโอเคนะครับ เอาไว้ยิงยับยับเลย สบายสบายนะครับผม สบายไปก่อนเลยตอนนี้ อัพขั้น สี่หมื่นห้าพัน ไป โอเค มีขั้น golden สี่หมื่นห้าพัน สองตัวแล้วนะครับ น่าจะสบายมากขึ้นนะ นี่เลือดไหลเป็นน้ำเลยนะครับผม เดี๋ยวอัพขั้นด้านล่างบ้างก็แล้วกันนะครับสำหรับพวกนี้นะ หุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวบอส Predator มานะครับ ตัวนี้ยิงแบบแช่แข็งด้วยนะ เดี๋ยวผมต้องอัพตัว ฮิวเพิ่มแล้วนะครับ วางเพิ่มไปสักสองตัวด้านหลังก็แล้วกันนะ ตัวนี้แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งมุมนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราอัพเจ้า เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ เพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ยิง เจ้า Predator นะครับ Snow Predator โหเดินอย่างเท่คือมุ้ยมาสองตัวเลย ไหวปะเนี่ย โอเค น่าจะไหวอยู่นะครับ เหลืออีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ให้ตันไปเลยนะครับ Commander นะ ครับ โอเค สบายสบายนะครับ ตอนนี้นะ อัพตัวนี้เพิ่มด้วยนะกันนะครับ จะได้เรียกมอนมาช่วยยิงนะ วางสักสามตัว โอเค โอเค โอ้ มาที่เว็บต่อไปแล้วนะครับ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อู้ อย่างเท่ อะไรวะเนี่ย โอ้โห ถ้าถ้าไม่มี X เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม นี่คือยิงไม่ได้เลยนะ ต้องอัพเป็นขั้นด้านล่างหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้นะ จะได้ยิงด้านบนได้นะ โอ้มันมาเยอะจังอ่ะ เดี๋ยวยิงระเบิดใส่ไปหน่อยนะ เรียกรถมาด้วย โอเค ตอนนี้ก็น่าจะเริ่มไหวนะครับ เพราะผมเรียก พวก อ่า มาเฟียมาแล้วนะ นี่ครับผมใส่แว่นสีแดงมาอย่างเท่ขรึม <laughs> เดี๋ยวเราอัพ อ่า เอ็ก เอ็ม ดับเบิลยู ให้ตันสักตัวก็แล้วกันนะ ผมคิดว่า อ่า เอ็ก เอ็ม ดับเบิลยู ให้ได้ขั้นหนึ่งแสนสามนะครับ อัพไปเลย นี่เป็นร่างใหญ่แล้วนะครับ น่าจะไหวชิวแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวอัพ golden ให้มันได้สี่หมื่นห้าสักตัวแล้วกัน โอเค น่าจะพอยิงสบายๆอยู่นะครับ ดูจากสภาพแล้วน่าจะ พอไหวอยู่นะครับผม แต่ละตัวนี่ถึกมากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเงินมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราอัพขั้นแสนสามไอ้นี่สักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับผม ขาดนิดเดียว อัพเลยเดี๋ยวครับผมเรียบร้อยแล้ว นี่มาครับผม ไหวชิวแน่ โอเค อัพขั้นหกหมื่นสองไป แล้วก็เดี๋ยวรออัพ golden อีกสัก สักตัวสองตัวนะครับ ถ้าเสียงในเกมดังเกินไปก็ขออภัยทุกคนด้วยนะ ตอนนี้ก็ Golden Ranger ยิงยับยับเลยนะครับ น่าจะไหวชิวอยู่นะครับตอนนี้ก็ยิงยับยับเลยนะครับ เดี๋ยวเราอัพขั้นนี้ดีไหมเดี๋ยวเราอัพขั้นแสนอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับ โอ้โห มาโคตรเยอะ โอ้น่าจะไหวอยู่นะครับผม ขั้นแสนให้เจ้า เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ สามตัวน่าจะโอเคนะ ไปเลยโอเค โอ้ยตัวนี้วิ่งมาตีแล้วนะ คิดว่าน่าจะไหวชิวเลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็น่าจะ สบายสบายอยู่นะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรน่ากลัวมากนะ โอเคตอนนี้ก็โอ้นี่ครับผมกองทัพของผมมาแล้วเริ่มออกมาแล้วอุ้ยตอนตอนนี้มันมาเยอะแล้วนะครับเริ่มเริ่มเริ่มมาเยอะแล้วเริ่มย้ำนิดหน่อย ต้องอัพตัวเพิ่มนิดหน่อยแล้ว เดี๋ยวรอเงินก่อนนะเดี๋ยว buff ไปก่อนเลย buff ยิงใส่ไปนี่ไหวไหมเนี่ยโอเค จิงเจอร์มาแล้วนะโอ้ยตอน chapter หนึ่งก็ออกมานะครับผมสำหรับตัวนี้นะเป็นบอสคุกกี้นะครับ โอ้เลือดสามแสนเลยนะทำไปเล่นนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะครับเรามี เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม อัพตันถึงสามตัวนะครับโอ้โหมันยิงอะไรมาเมื่อกี้ ผมวาง เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม เพิ่มก่อนนะ เอาไว้กันนะครับเผื่อไม่ไหวโอ้มาสองตัวเลยเหรอ โอ้ยังย้ำนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะพอไหวอยู่นะต้องขยันอัพหน่อยนะ โอเคครับตอนนี้ก็จัดการไปได้หนึ่งตัวนะ รออัพตัวนี้ก่อนโอ้ระเบิดทีเดียวตายหมดเลยไม่นะ เดี๋ยวต้องหวังพึ่งที่ X เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม แล้วนะครับผมเพราะว่า เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม มันฮิวตัวเองได้นะ ย้ำจัดโอ้อะไรวะเดี๋ยววางอ่าตัวนี้ใหม่นะครับ ย้ำจัดแล้วเดี๋ยวต้องคิดว่าตัวช่วยได้ไหม เอาช่วยช่วยช่วยหน่อยแล้วกันนะครับ เอ้า น้ำแข็งหยุดมันไม่ได้เหรอ หรือว่าหยุดได้ไม่น่าได้นะครับไม่เป็นไร ใช้ไปเสียฟรีเลย เดี๋ยวนี้ก็เลือดเหลือเจ็ดหมื่นย้ำแล้วมันเริ่มเดินไปไกลแล้วนะ ต้องรีบอัพแล้วนะครับเดี๋ยวคิดว่าไหวไหมผมคิดว่าน่าจะพอไหวอยู่นะเดี๋ยววางเพิ่มตรงนี้หน่อย โอเคน่าจะไหวอยู่นะครับผม ตายนี่ นึกว่าจะไม่ไหวซะแล้วนะครับปอมโอ้โหพังเลยนะครับขายเลยนะครับ <laughs> โอเคตอนนี้ก็ต้องหวังพึ่งดิ้ง X เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม แล้วนะครับโอ้ได้เงินมาห้าแสนเลยนะอัพหมดเลยครับอัพไปหมดเลย วันนี้พังอยู่ คือผมวางแต่ เอ็ก ดับเบิลยู เอ็ม แล้วอะตอนเนี้ย ไม่สนอะไรแล้วนะครับ ผมลดผมขอลดเสียงลงมาหน่อยนะครับเพราะว่า พอมีอ่าพวกมอนเยอะๆแบบนี้นะครับมันยิงเสียงค่อนข้างดังเลยนะ อัพไปเลย หลายๆตัวไปเลยนะครับ โอเค สี่ตัวน่าจะช่วยกันยิงได้อย่าง สุดยอดนะครับ โอเคอัพพวกนี้ไปนะครับให้มันเสกมอนออกมาเยอะๆโอ้ตอนนี้เงินโคตรเยอะเลยนะครับวางเพิ่มดีกว่า โอเควางตัวนี้ไม่ได้วางเพิ่มแล้วกันนะครับมุมนี้ มุมนี้ด้วย นี่โหตอนนี้ก็ มาผมตอนนี้คือได้หมดนะครับตอนนี้คือแบบตัวผมเยอะมากเลย ดูว่าผมทุกคนดูนะนี่เป็นครับเป็นกองทัพเลยนะ นี่ด้านหลังด้วยนะผมสุดยอด จิงเจอร์อุ้ยบอสมาแล้วนะครับผมโอ้โห ทุกคนดู อย่างเท่เลยครับผม สุดยอดนะครับเกมแนะนำให้ทุกคนเล่นเลยนะเกม Tower defen X นะครับเป็นเกมที่โคตรดีนะครับแต่ตอนนี้ต้องห้ามพูดมากก่อนนะไม่งั้นมอนจะมาเยอะนะครับ โอ้โหแหลกแหลกแหลกเลยเดี๋ยวใช้ power up ก่อนนะให้มันมอนมันหยุดนิ่งนะครับพับโอ้ยเดี๋ยววาง เอ็กซ์ ดับเบิลยู เอ็ม เพิ่มอัพเพิ่มไปด้วยนะครับ ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน ทุกคนดูบอสนะแบบโคตรเท่นะครับผมผมชอบมากเลยนะดีไซน์ของมันนะ โอ้ทุกคนดูดิมันคำรามด้วยทุกอย่างหยุดนิ่งเลยนะพอมันคำรามถึง หกแสนเคี่ยวไหวไหม ไหวอยู่นะครับบับบับ บับ โอเควางเพิ่มซะหน่อยนะ อัพเพิ่มไปต้องรีบวางแล้วนะครับเดี๋ยวมันไม่ไหวนะ แต่คิดว่ากองทัพขนาดนี้ก็น่าจะไหวอยู่นะครับ ไม่น่ามีอะไรเป็นห่วงนะ นี่โอ้โหเท่จริงๆนะครับผมผมโคตรชอบเลยนะ ดีไซน์ที่มันทำออกมานะครับ โอ้ยฟันเข้าทีนึงนะผมอ่าผมตายเรียบร้อยนะครับ เอื้อเอื้อลงไปนอนแล้วตอนนี้ก็เหลืออีกตัวนึงนะครับผมเลือด เก้าหมื่นห้าพัน นะครับ มาเลย เอื้อ เรียบร้อย หรือว่ามี cutscene ด้วยนะ
Fine, I don't need those power crystals anyway, and I certainly don't need to infiltrate some pathetic base to get my hands on them. Frosty's army was a disappointment, just like you. Good luck staying alive, Commander. You're gonna need it.
โอเค เรียบร้อยครับผมชนะแล้ว โอ้ได้ตังสองพันเลยนะได้ เอ็กซ์ พี เยอะมากเลยนะครับด่านนี้นะ สุดยอดเลยนะครับเนี่ยผมกองทัพของผมเองนะครับโคตรเท่โคตรตึงนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับเดี๋ยวพอมี part สามเข้ามาผมก็จะมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามคอยสนับสนุนผมมาตลอดนะครับขอบคุณมากครับ